เอามา บวกอีก สามพัน หมื่นสองแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง เก้าเก้า bkk นะคะอยู่ในเกม The Great Icescape นะคะ หนีฝ่าแดนน้ำแข็งเนาะค่าย PG Slot บนเว็บไซต์ LSM เก้าเก้า บี เค ฝากมา สองพัน นะคะ เดี๋ยวเริ่มมาที่ bet หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลยแล้วกันนะจ๊ะ อ่ะเป็นสล็อตน้ำแข็งเนาะ ยังไม่มีการคำนวณนะ มาถึงก็หลุดเลย โอ้โห เทอร์โบหน่อย สองร้อยนะปลา อะไรอ่ะ โอ้ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าระเบิดออกเปิดหมดเลยนะ อ้าวได้ตัวอะไรมาเนี่ย ตามหมุนซ้ำโบนัสนะคะ สองร้อยคูณสอง สี่ร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดทับสิบ ว้าว เจ็ดร้อยแปดสิบ พันเก้าห้าห้า สิบแล้วได้เป็นคูณสามอ๋ออันนี้อันนี้ยังเป็นอยู่ โอ้ยยังหลุดอีก หลุดรอบสองนะคะ ห้าพันสองร้อยห้าสิบห้าแล้วนะ คูณสี่ว้าว หก ทับสิบ อ่ามีคำนวณสีม่วงก็จะเป็นฝั่งนี้ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า สิบโอ้ สวยค่ะ หกหกห้าห้า หกแล้ว ว้าวสวยค่ะ บวกอีกแปดร้อย ครบอีกแล้วนี้ยี่สิบว้าว โอ้ สุดยอดค่ะ เก้าพันสามร้อยห้าสิบห้าแล้วไปอีกสามสิบโอ้ my god คำนวณหน่อยคำนวณหน่อย เอามา บวกอีกสามพันหมื่นสองแล้วค่ะ เก้าโอ้โหขาดอันเดียว ว้า ไม่ถึงเนาะ หมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบห้า พอจ่ายมากับทุน สองพัน บาทเท่านั้นเองนะบวกหมื่นสามเลยกำไรหมื่นหนึ่งพันเลยนะกับเกม The Great Icescape นะคะลองเล่นกันได้เนาะ สนุกมากเกมนี้นะคะมีฟีเจอร์แบบเออดีจริงๆเนาะก็ถ้าใครสนใจอยากเล่นแบบนี้ก็ไลน์โชว์หน้าจอนะคะหรือว่าจะคลิกที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยเนาะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะกดกริ่งแจ้งเตือนสวัสดีค่ะ